คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งเราจำชื่อคนไม่ค่อยได้ หรือลืมว่าวางแว่นตาไว้ที่ไหน บางคนคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของวัยสูงอายุ แต่จริงๆ แล้ว ความจำที่ดีและสมองที่ไวไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การดูแลและฝึกฝนของเราในแต่ละวัน สมองเป็นอวัยวะที่น่าทึ่ง มันสามารถสร้างเส้นใยประสาทใหม่ๆ ได้ตลอดชีวิต กระบวนการนี้เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง หมายความว่า แม้เราจะอายุ 60 70 หรือ 80 ปี สมองก็ยังเรียนรู้และปรับตัวได้ ถ้าเรารู้วิธีดูแลที่ถูกต้อง วันนี้ผมจะพาคุณไปทีละขั้นตอน 10 เคล็ดลับ ที่ไม่ใช่แค่อ่านแล้วรู้ แต่สามารถนำไปทำได้จริงทุกวัน เพื่อให้สมองคุณยังแจ่มใส จำเก่ง และคิดไวเหมือนวัยหนุ่มสาว หรือบางทีอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ 1. ฝึกสมองด้วยกิจกรรมใหม่ๆ ทุกวัน สมองเราชอบความแปลกใหม่ เหมือนนักสำรวจที่ตื่นเต้นทุกครั้งที่พบเส้นทางใหม่ การทำกิจกรรมซ้ำๆทุกวัน แม้จะทำให้เราสบายใจ แต่ก็ไม่ได้กระตุ้นสมองมากนัก ลองทำสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน เช่น เรียนเครื่องดนตรีใหม่ เช่น อูคูเลเล่ หรือคีย์บอร์ด ลองทำอาหารเมนูต่างประเทศที่ไม่เคยลองมาก่อน เปลี่ยนเส้นทางเดินออกกำลังกายให้ผ่านสิ่งที่ไม่คุ้นตา การเรียนสิ่งใหม่จะกระตุ้นสมองให้สร้างการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทมากขึ้น และยังเพิ่มสาร BDNF ซึ่งเป็นเหมือนปุ๋ยบำรุงสมอง ยิ่งคุณเรียนรู้มาก สมองก็ยิ่งแข็งแรง ลองตั้งเป้าว่าใน1เดือนจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่อย่างน้อยหนึ่งอย่าง และฝึกจนเริ่มคล่อง คุณจะพบว่าความจำและความคิดไวขึ้นจริง 2. ออกกำลังกายเพื่อเลี้ยงสมอง งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่า การออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่น เดินเร็ว ว่ายน้ำ หรือปั่นจักรยาน ช่วยเพิ่มปริมาณสารสื่อประสาทในสมอง และกระตุ้นการงอกของเซลล์ประสาทใหม่ในฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการจดจำ คุณไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักแบบนักกีฬา แค่ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น 30 นาทีต่อวัน 4-5 วันต่อสัปดาห์ก็เพียงพอ ลองผสมการออกกำลังกายแบบแรงต้าน เช่นยกน้ำหนักเบาๆ หรือใช้ยางยืด จะช่วยให้กล้ามเนื้อและระบบเลือดแข็งแรง ส่งผลให้สมองได้รับเลือดและออกซิเจนอย่างสม่ำเสมอ ตัวอย่าง คุณลุงสมบัติอายุ 68 ปี เริ่มเดินเร็วทุกเช้า พร้อมกับแกว่งขานไปมา หลังจาก 3 เดือนบอกว่า ความจำดีขึ้นมาก เวลาอ่านหนังสือจำเนื้อหาได้ง่ายขึ้น และยังรู้สึกอารมณ์ดีตลอดวัน 3. กินอาหารที่สมองรัก อาหารที่ดีต่อสมองมักอยู่ในหมวด MIND Diet Mediterranean Dash Diet Intervention for Neurodegenerative Delay เช่น ปลาไขมันสูง แซลมอน ซาร์ดีน แมคเคเรล มีโอเมก้า 3 ช่วยเสริมการสื่อสารระหว่างเซลล์ประสาท ผักใบเขียวเข้ม เช่น คะน้า ผักโขม บรอกโคลี มีวิตามินเค ลูทีน และโฟเลต ที่ช่วยชะลอการเสื่อมของสมอง ถั่วและเมล็ดพืช เช่น แอลมอนด์ เมล็ดฟักทอง เมล็ดเจีย มีวิตามินอ e ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง และไขมันทรานส์ เพราะจะเพิ่มการอักเสบในร่างกาย และส่งผลต่อสมองโดยตรง 4. นอนให้เต็มที่สมองจะขอบคุณ การนอนหลับลึกทำให้สมองมีโอกาสล้างพิษผ่านระบบ Glymphatic System โดยจะขับสารพิษและโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์ออกจากสมอง ถ้าคุณนอนน้อย สมองจะสะสมของเสีย และทำให้ความจำถดถอยเร็วขึ้น เข้านอนและตื่นให้เป็นเวลา ปิดหน้าจอมือถืออย่างน้อย1 ชั่วโมงก่อนนอน ทำกิจกรรมผ่อนคลาย เช่น อ่านหนังสือ ฟังเพลงช้าๆ การนอนคุณภาพดีไม่ใช่แค่จำนวนชั่วโมง แต่ต้องมีช่วงหลับลึกและหลับฝัน ครบถ้วน 5. สร้างความสัมพันธ์ทางสังคม สมองทำงานได้ดีขึ้นเมื่อเรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น การสนทนา โต้ตอบ หรือแม้แต่การเล่าเรื่องตลกให้เพื่อนฟัง ล้วนกระตุ้นการคิดและความจำ การอยู่คนเดียวบ่อยๆ เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อม ลองเข้าร่วมกิจกรรมชุมชน อาสาสมัคร หรือชมรมที่คุณสนใจ เช่น ชมรมดนตรี ชมรมเดินป่า หรือกลุ่มทำอาหาร 6. เกมและปริศนาท้าทายสมอง เกมฝึกสมองเช่นซูโดกุ ปริศนาอักษรไขว้ เกมหมากรุก หรือเกมฝึกความจำบนมือถือ จะทำให้สมองต้องคิดและวางแผน การฝึกอย่างสม่ำเสมอช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการคิด 7. ลดความเครียดเรื้อรัง ความเครียดทำลายสมองได้จริง เพราะฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงเกินไป จะไปยับยั้งการสร้างเซลล์ประสาทใหม่ ลองใช้เทคนิคการหายใจลึกๆ นั่งสมาธิ หรือเดินจงกรมวันละ 10-15 นาที จะช่วยให้สมองผ่อนคลายและพร้อมรับข้อมูลใหม่ 8. ฝึกมือที่ไม่ถนัด อันนี้กิจกรรมง่ายแต่ได้ผล เช่น ถ้าคุณถนัดขวา ลองใช้มือซ้ายแปรงฟัน ตักอาหาร หรือกดปุ่มรีโมท ทีแรกอาจจะรู้สึกแปลกๆ แต่สมองจะสร้างเส้นใยประสาทใหม่เพื่อปรับตัว 9. อ่านและเขียนทุกวัน การอ่านเปิดประตูสู่โลกใหม่ของความรู้ การเขียนช่วยเรียบเรียงความคิดและเก็บข้อมูลในความจำระยะยาว ลองเขียนบันทึกประจำวัน หรือจดสิ่งที่เรียนรู้ใหม่ๆ 10. รักษาสุขภาพกายเพื่อสมองที่แข็งแรง โรคเบาหวาน ความดันสูง หรือไขมันในเลือดสูง ล้วนส่งผลต่อหลอดเลือดสมอง การตรวจสุขภาพประจำปี ควบคุมอาหารและออกกำลังกาย จะช่วยให้สมองได้รับเลือดและสารอาหารเพียงพอ สมองไม่เคยหยุดพัฒนา และเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเสื่อมช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมในแต่ละวัน ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ เริ่มจากข้อที่ง่ายที่สุดและค่อยๆ เพิ่ม จนกลายเป็นนิสัย คุณจะพบว่าความจำและความคิดไวกลับมาอย่างน่าประหลาดใจ จำไว้ว่าวัยเก๋าไม่ใช่ข้อจำกัด แต่คือโอกาสที่จะใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุด ทั้งเพื่อสุขภาพกายและใจ รวมทั้งสมองที่พร้อมลุยทุกวัน